โอ้ยตั่มหนอเอิ้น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 ยืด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 ดูดมาจิตุก่อนดยแมดเฮ้ยสวัสดีสวัสดีค่ะตึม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  ว่าสบายดนล่ะเนี่ยาไปใส่เนว่าไปใส่เดี๋ยวบปจะไปซูปไปใสบ้นจัอันนี้เพื่อนเหกอันตีปลาอะไรนี่ป่าดูอันมาเน้มาเน่ใครคิดไปนเน่ใครคิดแผนเน่เนอะมาอันนี้นนาะเรื่อยนิงมา้วฝากอืมเนิ่วมาว่ลูกมา ดีละบวมของีขงผักดีก่อนนะกดีก่อนนะโอ้ดีนดีน้วดีดีน้องพี่น้องเต็มแ้วถวยมาเบื้งขาไหาจาใรอาจาไดอันเาจานะีไดดอกจะกินมาได้จเห็นดีดได้เหกินแห้งดีค่ะ ไเห็นอนจับจนองจับจูน้องจะบีบจูน้องดี่น้องสิ่ด้ปาได้เจ้าจะบีบจูนองไหมนี่คือปีดีดีปีดีว่ปลาได้เห็นเหองกินดีเด็กกระนั่ไม่นั่งเลยอ้ยอุ้ยอุ้ยช่างได้กูช่างได้กูบังไม่ข่อยาไมได้เลยนิ้วนิวังหน่อยนิวงอมาซ้อมมันซ้อม นิวนิวมาูกมามนิวมาพี่น้องีไปนมาพี่มาไว้ไว้นิวเอ้เออมีก็สซ้ามาน่ยเอมีสองร้สามอนอนบดเตยโอมีตอยใหญ่ใหญ่นอด้ไม่ต้องไม่นอนเตียใหญ่้นาก่นเอมเอ็มยาเลียเอ็มยาเลียนะไปใส่เด้

จะคอยหาปีมหาผู้เดียวแล้ว่ะไปไปหาผู้เดียวเกิเจาบัไดจับก็คอยพอดีัวไ้ยู่หน้าอยู่ลาโอ้ยมาเดิน่าเอาเบิรดเลวบอสานเบิดลองนะบิรสีทันหาเบิร์ดลวเดกอ่มันจนนหญ่ๆม่กรสอบพีอี่กสอบ่กระสอบกัมีโอ้ยมากัพ่อมาโอ้ยออกเอม หนอนไหมเลียวเลี้ยวในกระต่ายเนีงามจะน้อยใหญ่ในกระต่ายมีแต่นอนอันนั้นตีกล้วยรึเปล่าได้ยูใครมันเพือนี่ได้คนเยอเอามากกว่าไรเป็นไรของหนอนไอมสบายดีเด้อพี่น้องไม่หนุ่ยสบายดีพี่น้องบักเบนกระไลขี้หมีเทสเทสจังไรต้มปอกแล้วก็ คุณผู้ชมสวัส He ี่ะสเ่ต้มเบิดหนีแหละแกงเผือกโฉมแกงอียงโอ้ยเปตามไอ้นิ้ววนุน่ะว่าไอ้นี้วไดรหมักวินไปพี่พี่พี่หมักเบ้นอยู่พี่ลูกพี่น้องโอนสวัสดีน้องโอนเอ้ยน้องโอนนิมานนิมานลาที่เยไลฟ์ที่ดีเี่ นี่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 มาเป็นตามนีว่มานี้เลยนั่งหมับนนี่ปมัตนอนนั่งดินวะเนีย่เนีนนอนั่งดินว่ะนี่นนอนเนังน่อลยปีไปข้าวเดียวของคลองไปคนเดียวหอยไปค้เดียวก็เป็นสีหงคงข้าวเดียวบ้านคองตอนตอนเช้าหังกับปูงห้าปีเออผก็ไปตัดรักเดียวปีก็ไปหาข้าวเดียว นนในอันนั้นดีในกระตาเครื่องมีอ,อันนึงมีดขาค่ะลายแห้งเนาะมือนี่แบบไายเนะาะจะฉีกหัวด้ดวยเนาะเข่าก็เลยก็ไหลก็เดียวเอาถ้าเอาที่ละมีก็ไม่คนเดียวค่ะ

บกีนไมัเคือมกีดาแข็งสั่งะไแขงเนาะใสตติ้งนะคะไม่แข็งยีหรีมากเดนหเออมเนอันนี้อันนี้เามานอยู่อะอัแนเออจะแมนอักนี้อดตลาดหนักดีได้จังวะพุทธกโต ่าไปขายตลาดเนาะคุบมากอยู่ไหนเนาะรุ้มาว่าิประเด็นว่าพนสีต๊ะาทแหลกกว่ากว่าจะไปได้ไปตลาดป่าเมือนไปซื้อเานน้แปงน้อไไปตลาดน้องนู้ตอนแรกเนาะไปขายสิบขายนอนสามพันสี่ันจะเห็นแต่ว่าซื้อลวันหมอนะเห็นน้อยเดียวสิพันสามันเป็นยังไงชองนอนเลยสิพันนอ

เีงหเหม่นมบัสีนอสะเอานอคอยวะสีไปหาไทยเองหาแล้วก็ีไทเองก็ได้เห็นแล้นี่ได้เห็นแล้เรคันเาไปดูเอาให่ยวนห้าปีมันคือสีบรันนี้ดอกตีนอมาอันนี้เขาก็เอาก่อนจเเออเนี่ยตัวนี้แหละเจ้าบ่ได้เขาก็นอม่เฮ้งเด็ก้จากแบบนอใหมมันอยู่จังไรมันอยู่ทางตามัน ไปในหน้าจะกว่าก็ไม่แน่หาตามันเท่ากับไป่สวยตาตาจังไหทางไรเขาก็สวยบนไหนนอกถ้าไปหอดก็ไม่ทางไรนเขาก็ขุดถ้าไปที่หลังท้องบนได้ซ้อมแล้วน้องพี่น้องเต็มเต็มหมอขันอะไรขันไอ้เบี้ยงเขาเกิจืดขันไอ้เบี้ยงบัวเฮงอันไห้ดันน้องเสือมันค์แนนี้นักเสือเบื่อได้หน้ากัมตานลอยหนึ่งชุ่มหญ่เขาใบดุมเขาชุ่มหน่อยใบดุมเนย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 นั่งดินอยู่ดุมเนาะ พอว่าเขาบได้าเด่นทางนนักตะนะพี่น้องแ่กะตัวนี้ไอ้เบี้ยเราอาใบให้ดอกแกงพอนนังอันเสียเเมื่อแกงแล้วก็มะออื่นเสาต่อมะนะพี่น้องมอื่นต่อมาะสามสเิอมอีกันเอ้าเขาถ่ายบ้านถ่ายแหน่อยเดียวยยโอ้คิดรง <laughs> เห็นเด้เขาตกตอมะเขากะสียเอาไปให้แม่เถาวนเด้ แมเอาไปฝากแม่แถามิตรน้องงามๆเนาะน้องใหม่ที่เข้ามาหมู่บ้านนี่เห็นน้องพี่น้องเนี้ตุมเดียบรรอยอู้ยังหอนอยู่เนาะน้องเขามาตุมอีกวงสองไปตุ่มจืดแล้วเอาเมื่อไหร่แม่เถาแม่เถาปีใหม่เราอยู่อันนี้เนาะยู่ปักเซออันนี้เมื่อค่อยได้เปเล่นก็เล่าเป็นไ้เห็นนะแม่เมื่อค่อยได้แบ่แม่เถากับเป็นยังเหอจอยเป็นน้องหรือเป็นเอือยเป็นน้องของีแม่แถวเป็นน้องของแม่ของแม่ปีใหม่เนาะ ขันอีเมะขันขันน้าอีเมะกับอีเมะเอินนะเาร้าข่อีเมะอีเมะเอินนะเศร้าเนาะแม่หน้องข่อีเมะหน้องข่อีเมะฟูย์ใครน้องข่อีเมะฟูย์แม่แถวหน้องข้องแม่อีเมะฟูยเออน้องข้องแม่อีเมะแม่แถวหน่องข้องแม่ข้องแม่ปีใหม่จะเสียเช้าหน้าใหม่ไปฝากแม่เแ่าเนาะเมือนหนีไปปากเซ่เนาะพี่น้องแม่เแ่าปีใหม่อยู่เมืองปากเซ่แล้วก็เอื้อ้วันกลับไปน้ำกัน ทางแล้วพ,พี่น้องขาทางเลือกี่ดึกเนาะฝนตกเนาะเกระเจาะเนาะ าทนทางเนาะพี่น้องว่าเลี้วรถถ้ามันโหลดบอดีเนาะแล้วว่ารถอันนี้มันหัวเทียนมันบอดีเป็นไง<ด> <ลด S 2> รถดบับบัวเทียนมันเต็มเ<อ>บิร์ดเบยเสือสูงเปลีอนเบิร์ดคอย,ยังเปลีอนมันพองมันมนี่ทัวเทียนของมันเปียดติดเอาสตาร์ทไหมเห็นไหมมันเต็มทัวเทียนตรงั้างในเสร็จดีกว่าน้อโอ้ยทางอยากได้พี่น้องเลย กันเปล่าก็ว่มีแพทเสร็จป่ะไม่เปียกนะไม่หนอยด้วังริ่ เด้มีของข่อยข้องอยีบอ้คุณเลคคนหนาแต่ว่าข่อยโบคอ,อยได้พ่ายป็นไงเมือนี้ไปโอกาสดีแต่ไปบักเซ่เราก็ได้มาพ่ายคงบ่อบีก็ข่อยพ่ายโชคเสืเ่อตอนนั้นเด้๋ยวไอเพิ่นผักกันามาเราความรังกันเนาะผักมาลายและเครื่องดีพม้มเครื่องเปล่าผมไอ้เพิ่นก็นผักมาเกือบแน่ยังแน่ไล่หลายแต่แป๊บปีกายเพินน่เนเอาเกิดเนาะเฮจายว่งงาสิแปลงหลุดเลย ี่พี่เบื้องนี่พี่น, <c oughs> พน้มานลลนมันน้อยจิ้งพี่เนี่ยมาอุดของพี่อะไรเห็นบ่มันอันนั้นมันแตกเด้บ่สีไ้ใส่อันนี้ได้น้องพี่น้องเสร็จผัดี่ป่าเสืออะไรฮะเสืออะไซะเือสิบอันเอเขาบนแห่หานเข้าเบื่งไม่ได้หนนอปี่อันนี้มันแตกมันกเขาไปว่าเทียนจบมหันตาบอืม รอน้เดาว่างเพาะว่าอันนี้มัแตก้องตรงเขาะตงให้เขาเปลี่ยนหายหัวขบะจบพวเทียนจบัวเทียน ที่ห่นทางแท่าไหร่อะเสียบหัห้ยมันเปียก็ถือว่ามันตายพวกสีแห้งนลองขึ้นดิเนาะแห้งอันดีแล้วมั้งอยู่บ้านท่าบ่แห้งเนาะเหอจ้ะเนาะขึ้จังบ้านท่านขึจังบ่อแห้งกันเลยนะนี่เห็นสีแห้งแล้วมั้งดูว่ามันโต๊ะายเถื่อนายมันอิ่มเลยเนาะโต๊ะมากเถื่อนนี่มันบ่ซึมนะน่าว่าเสร็จกับบ่แห้งเนื้อ นเมันผ้าแพทยสูกหนักเลยเสร็จทัวเที่ยวน้องีหน้องลองมาสตาร์ทเบื้องไหนไปเลยตกเปลี่ยนตะหนัตนด็ดดีนะไปบนทางรถต้องไปเสร็จเธอจะหน่อย lê มาหอด้ะเนาะพี่น้องมาหอดบาดแม่เ่าหอดเพื่อนแม่เ่าเนาะแม่เ่าบีใหม่อย,ยู่บะอยู่เพื่อนมาดิใครจอไอ้แม่เถาเาดี๋ยวลุบไปนอกกูเป็นยังวงะขับไปข้าวเดียวเนาะอ่ะเดี๋ยวจ้ะอุ้ยเพื่อนแม่เถาเนาะ

แ right? like, oh ่นั้นมาเหรอไม่เยแททาม้อนนเายื่อนแม่เท่าเนาะแซททามพึ่งขึ้นอีกไดน้องใหม่ก็ด้อ้าวแม่เท่าค้าจะเป็นยังาจะพูดนะจะเป็นยังงก็มันไข่มันเก็บขาไข่อ้ยใช่เงื่นมะเหงไยกึ้มาป่วนขาเงือนปืวนแม่พ่มก็จะจ่ายเองกินกับไก่ยาไก่ไก่จะรวม่ะไปกั ไอ้ขาวไม่หายไปได้ห่งแต่ับดมดมไปไท่เดีววันี้ไปไโอ้ไปตั้งแต่ฝุดมาจังไปใส่ช้อนช้ำบ้างนะจ๊ะเขือเือนเขาใช้ไปส่อเสมอเื่อนจะไปใส่เอายงอผเอามาเขามาเลิมาเนื่อยละเบอรักกามาฮะมาบบจาลยกจะตปตลาดรักกามาตะบะ ขึ้นเขาก็ข้กันไปกินกมาเะแม่เถ่าน้อพี่น้องแม่เถาพี่ไหมเนียทำไมเขาไม่้มเาไม่ตุ้มไม่ไม่เขาไมเขาไม่ทุมไมใม่เขาไม่ตุ้มไม่ไม่เขาไมม่่เาไมรตอ้ไม่ไม่เขิไม่ตุ้มไมาเซ่เขาไม เรืองราบกอยแดตุบนมัเขาก็ระตุบิภาพมากแต่มันมันบาอ่อนโมเสบบนตลาดมันแข็งตีนหอมนมัยเนหเออเรองาคิดยุ้งมัดจอยมาสึมาแวกคือว่าเห็นมกระมากีนขั้นกรมากข้เข่าขี้ขาวกิ่ข้ขาวใส่เลยฉนเล้มข้าวขี้ขาวได้ก็ดดีมากข้าวเคียานกินดีจินีเน้ห้อหักห้อนี่ก อยู่ได้มมนจืดขออยู่ได้มาเทาพันมางแต่ถึงมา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 ฉันก็แก้ท้าให้เทาได้เขามาเอาถือเด่ไปแฟนันกนเอาคองนึ่งเอาอไรแ่นี้ัวมือถัวปีมใดกเข้าเลยนะฉันก็เอาคลองไปใ่แ่ไป็นไรค่ะเอ้ยไปเนาะพี่เนาะ อันืออันื้อ้อันช้ชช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 นเดเอาแบเอาแบบนี้วาไม่ถามเออเอาแบบนี้โอ้สุยายอดตาเห็นไหม่ถาะเาไม่ถะท่น,น,ทนข้างในคินผ่ามากนะเออเดี๋ยวาใสเอืียามาก,มากเออ,อเบ็ดเดี๋ยวนี้ผ่าโซดูผ่ามาก เมื่อได้เลยนี่แม่เทาใช้เบิองในแม่เทาแขวเจ้าแขวะแม่เทาครั้งเครื่องยังเดิมหนึ่งครั้งดุมยังหาไอ้แรนเจ้าป้าก็อยากได้สก็ิ้งก็อยากได้แขวะอยากได้จะได้มันเบิดแต่ะย่างเจนี่มันก็บ่ดรอดใครก็อยากได้น้ำเทาแห็งคอยในเดิมหนึ่งเนี่ยจะชนก็ได้เดิมหนึ่งเด็กเขาเมื่อวานมันก็ผูดีรอดรอดมันก็เลยเอาเด้อใครก็อยากได้เนาะแม่เทาพี่ไม่ฮะอัญยวเธาได้ก็แม่เทาเก่าซีบเนาะ กิด้พี่น้องเอ้ยก่อซิปก่อิปไปไปได้ไม่สาวมันนาไปมากยังไงดูดีไม่แห้งโทรมาทางคุณโดยเดแน่โดยโดยาวจะโทรม่เหลือันึ่นโทษาใส่แก่นังเนาะมันมันเปลืองเนาะไม่ทามันบอกคือเบอร์เฟซเบอร์ไรเนาะไม่ใ่ ตอนนี้กะคขับเมื่อบายเนาะพี่น้องหลังจากที่พี่ใหม่เอาตุ๊บน้องใหม่ไปขับไเแ่าแล้วกะไปตลาดเนาะไปตลาดสื่อของแล้วกับจนหอดข้ามคุณแน่นาะพี่น้องรอตลาดรอดนั่นรอนี่เนาะเลยนะแต่ข้ามเนาะแล้กว,วก็รลังตัมผู่เนาะพี่น้องเหมือนจะเมื่อบา่อายลองต้องแต่งก็จกแผบ,บก็จะกของเกินใจเนาะเหมือนกัน อยู่ในเหื่น มาห่อเทือนเดี๋นาะพี่น้องเมื่อยดิเร็บผัวเอออาหารนะซุกมาเตะเเซ่นาะพี่น้องมาเรียบร้อยเมื่อยดิอันนี้ของพี่ไม่เนาะงหาเกระด้านถือหาเนาะพี่น้องน้าบักจยับเนาะแต่ก็สำหรับคลิปนี้ก็เสด็จโจบเพียงสามีหรือพี่น้องยังจะหัวว่าเสืออยยัง เดียคนดังจ้าเสียคนดังเดยนีนี่จจักบ่้ดังเสียดังเออมเอเห็น่างแล้วนั่นน่นจะสร้างมือตัวเท่าไรฮะตัวหนึ่งสี่บสิบเ้าบาท ไฟเอฟซีล้ียเขาื่อมาใส่เรี้น่าเขาะใส่ไปถ่าคลิปเที่ามาเบิ่งคลิปก่อนไปยแลมาแบ่งกันแบ่งรู้สึกว่าโอ้ยดีใจดีใจที่หนึ่งอะที่หนงอุ้ยกค่ข้อยู่นะฮะ้อยู่ทีร้อยค่ะี้ยการิดเก่าซะรวมทั้งคาส่งาที่หาลยสเอบาทแล้ก็สิได้จบคลิปเพียงซ้ำนี่เนาะพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้า Bye-bye.